Revo GRS ออกมาวิ่ง 90 โล ใส่กล่องจะเป็นอะไรไหม เดี๋ยวพาไปชมกันครับ กลับมาครั้งนี้นะฮะ channel ของ Arrtecutuner นะครับ ก็ หาโปรเจกต์สนุกๆ มาให้นะครับ ก็คือเป็น Revo GR Sport ตัวใหม่ล่าสุดโฉม 2024 หรือที่เขาเรียกว่า GRS นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร เกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งเป็นระบบ Euro 5 มีระบบ DPF นะฮะ ดักจับมลพิษทั้งหมด หลายๆ คนจะสงสัยว่า เฮ้ย ต้องพ้น run-in ก่อนไหม จะใส่ได้หรือเปล่า มีปัญหาไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพิสูจน์ เพราะลูกค้านำรถมาให้ผมติดตั้งกล่องเพิ่มแรงม้าเข้าไป โดยคอนเซปต์เหมือนเดิม จูนไม่เค้นเน้นใช้งาน แล้วที่สำคัญผมบอกเลยไม่มีควันแน่นอน กล่อง ultraboost พร้อมสายไฟตรงรุ่น และก็ลูกค้าเพิ่มกรองอากาศและเทคโนโลยีเข้าไป เพื่อการ flow อากาศที่ดีนะครับ ทุกคนถามว่า เฮ้ยเราประกันมันจะขาดปะวะรถอะ สายไฟตรงรุ่นครับ ถ้าเราอยากทำกับเดิมเมื่อไหร่ เราสามารถทำกับเดิมได้เลย เสียบปลั๊กไม่ต้องยุ่งกับกล่องหลักเดิมรถไปลุย เนี่ยเราก็ไล่ไปเลย map sensor หัวฉีด สูบ 1 2 3 4 ไล่ไปเลย นะครับ ติดตั้งไม่ยาก เพราะบางคนก็ยังงงอยู่นะว่าสายไฟตรงรุ่น มันคืออะไร มันก็คือการเสียบปลั๊กครับ ไม่ต้องไปตัดสายไฟ สำหรับรถปีใหม่ๆนะ ถ้ารถปีเก่าๆผมก็ยังคงแนะนำว่าตัดต่อสายไฟเถอะ ปลั๊กเดิมมันชอบแตกสำหรับรถปีเก่าๆแล้ว10 ปีขึ้นไป เอาจริงๆนะเนี่ยติดตั้งไปนะ ใช้เวลาประมาณ10 นาทีเนี่ยชุดสายไฟชุดหัวฉีดชุด map sensor นี่เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะ ร้อยสายไฟเข้าไปข้างในแล้วนะมันใช้เวลาแบบไม่ได้นานมากบางคนแบบ หูติดกล่องต้องเสียเวลานานขนาดไหนอะไรเงี้ย
ตอนแรกกังวลกลัวมันอั้นไงเอ๊ะมันแรงขึ้นมันจะอั้นไหมท่อเดิม
ไม่แนะนำว่าพี่ท่อเดิมดีกว่าพี่
ดีเลยชอบขับเที่ยวอ่ะชอบเงียบๆ
ครับพี่
และไอตัวเผาไอตัวนี้ที่เขาบอก
DPF ใช่ไหมครับ
แสนโลเราต้องถอดคอไอดีมาล้างอ่ะ
แนะนำครับพี่มันล้างอ่ะปกติอ่ะพี่ ล้างท่อดีประมาณ 30,000 ถึง 40,000 กิโล แต่รถรุ่นใหม่ๆถ้าพี่มีระบบ DPF นู่นประมาณสัก 5-6 หมื่นโลค่อยถอดมาล้างทำความสะอาดก็ได้ครับเราเช็คก่อนเราไม่ต้องรอให้มันแบบสกปรกเยอะๆพี่ให้ที่ศูนย์ล้างก็ได้พี่
เหรออ๋อเขารับล้างเหรอ
ใช่ ใช่พี่ผมว่าเขารับนะไม่น่ามีปัญหา โอเค ปรับจูนเสร็จที่เรียบร้อยครับเนี่ยตามที่ผมคิดไว้เลยดูส่วนต่างได้นะครับ ที่อื่นอาจจะได้ขึ้นแบบได้ 218 ม้ารถเดิมๆอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ผมปรับจูนแล้ว แล้วก็วัดเดิมๆด้วย วัดเดิมๆเนี่ยได้ 202 แรงม้านะครับ แรงบิด 534 นิวตันเมตร จูนเสร็จ 214.46 แรงม้า แรงบิด 579 นิวตันเมตร ให้ดูส่วนต่างนะครับ ขึ้นมา 12 แรงม้า แรงบิดขึ้นมาประมาณ 40 กว่านิวตันเมตร แต่ถามว่าขับดีไหม แตกต่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับ GR มันได้ ช่วงต่อนะครับ ช่วงท้ายลึกกลางลึกกว่าเดิม ต้นก็ดีกว่าเดิม เดี๋ยวลองให้พี่เขาไปลองทดสอบดูว่ามันตอบโจทย์จริงเปล่า ที่สำคัญนี่ คุยกันสักพักหนึ่งพี่เขาเป็นลูกค้าเก่าผม ตั้งแต่ ECU Shop ตั้งแต่เคหะบางพี นะครับเขาใช้ มิซูบิชิไททันเครื่อง 3.2 เขาบอกทุกวันนี้กล่องคิ้วจูเนียร์มาร์คีกล่องขาวกับกล่องบอล ถ้าใครเคยใช้ ECU Shop มานาน 10 กว่าปีแล้วยังใช้อยู่เลย และรถก็ยังขับอยู่นะครับใช้งานอยู่ถึงบอกนะครับบางคนกลัวว่ากังวลว่าเฮ้ยใส่กล่องไปแล้วเมื่ออายุการใช้งานเมื่อไหร่มันจะพัง เนี่ยลูกค้า เขาพูดมาเลย แต่อาจจะให้เห็นหน้าลูกค้าเต็มๆไม่ได้พี่เขาบอกไม่ค่อยอยากจะออกกล้องนะครับ อาจจะเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์อาจจะถ่ายด้านหลังอ่ะปะเดี๋ยวไปลองดู แรงม้าที่พี่เห็นรู้สึกยังไงพี่แบบขึ้นมาแค่ 12 ม้าเอง แรงบิดขึ้นมา 40 กว่านิวตันเกือบ 50
เฉยๆครับ
เฉยๆใช่ไหมพี่
สนใจการขับมากกว่า
การขับเนาะการขับที่ดีแซงง่ายๆลองดูพี่
ใช่ครับ
ต่างกว่าเดิมไหมพี่
ต่างครับ
<laughs>
เหมือนแรงบิดมันมากกว่า
ใช่พี่แรงบิด torque รอบต้นมาเร็วกว่าเดิม
ใช่ครับ เหมือนมันฉุดเลย
ครับ
ของเดิมมันต้องรอนิดนึงอืดอันนี้มันแบบอืดฉุดขึ้นไปเลย
ครับ และอย่างการตัดสินใจพี่ตอนที่พี่ตัดสินใจติดตั้งกล่องรถพี่ป้ายแดงวิ่งแค่90 โลเองอะ
ครับ
ตัดสินใจยังไงพี่
ก็ รู้สึกว่ามันหน่วงๆก็เลยอยากให้มันขับดีกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
ขับดีกว่านี้ใช่ไหมพี่แล้วเห็นสายไฟตรงรุ่นพี่ก็โอเคใช่ไหมพี่ดีไหม
ใช่ครับ โอเคครับ
เนาะมันไม่ต้องตัดสายไฟเหมือนสมัยก่อน
ใช่ครับ ตอนไททันก็200โลนะครับที่เอามา
ครับ ไหนพี่ลองบอกคนอื่นนิดนึงครับพี่บอกผู้ชมนิดนึงว่าเอ้ยไททันพี่ติดตั้งกล่องตั้งแต่ตอนไหนพี่
10 ปีที่แล้วครับ
10 ปีแล้วเป็นกล่องคิ้วกับจูเนียร์ถูกไหมครับพี่
รถปี 2013 ถูกครับกล่องสีเทาอะนะ
ณตอนนี้เป็นไงพี่ยังใส่อยู่วะพี่
ใส่อยู่ก็ยังใช้อยู่ขับอยู่ปกติ
ไม่มีปัญหาถูกไหมพี่เพราะบางคนเขากลัวเรื่องแบบว่าอายุการใช้งานมันจะสั้นหรือเปล่า
ไม่มีนะครับ ก็ยังแรงดี
อันนี้คือพี่คือลูกค้าเก่าแก่เลยนะฮะของผม
ใช่ครับ ก็ยังแรงดีอยู่ครับ
ครับครับผม โอเคครับพี่
โอ้โห
โอ
ยังดีนะ
้ นั่งหลังตึงเลยนะ
เออมันหายหน่วงเลยมันทันใจกว่าเดิมเหมือนมันไม่ต้องรอรอบเหมือนแรงบิดมันมาเร็วกว่า
โอเค ครับ เดี๋ยวพี่กลับรถตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่า Revo ตัว GR Sport จริงๆแล้วมันแรงม้ามันดีอยู่แล้วนะ เราเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหน่อยมันก็ขับสนุกแล้วล่ะพี่
ก็ได้อย่างที่อยากได้ครับคือมันมาเร็วกว่าเดิมมันไม่ต้องรอเหมือนของเดิมเรากดเขาเรียกแล้วหนึ่งสองถึงจะปื๊ดอันนี้กดมันก็มาเลย
ครับ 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 แล้วก็เดี๋ยวพี่จะขับไปเที่ยวใช่ไหมพี่
เนี่ย ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้คือไม่เน้นซิ่งคือเน้นขับขอช่วงต้นแล้วก็เดี๋ยวออกทริปใช่ไหมพี่
ใช่ครับแก่แล้วฮะ
<laughs> ยังไม่แก่หรอกพี่ <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้ดูการรีวิวจากลูกค้านะครับว่าเนี่ย นี่ขนาดแรงม้าเพิ่มไม่เยอะมากนะครับไม่ได้สูงมากนะฮะและแรงบิดเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งลูกค้าขับบอกเหมือนกราฟมันชันอะเขาบอกเนี้ยเหมือนกราฟมันชันเลยคือช่วงย่านในการใช้งานเนี่ยพอแตะปุ๊บมาปั๊บแต่การขับลูกค้าบอกแล้วไม่ไปเน้นซิ่งหรือแข่งกับใครแต่ขอจังหวะช่วงแซงให้มันมีแรงบิดช่วงต้นที่มันเยอะกว่าเดิม ขับใช้งานง่ายเร่งแซงปลอดภัยเนี่ยแหละครับคือคอนเซปต์ของการจูนรถขับใช้งานไม่เค้นเน้นใช้งานจริงๆคำถามอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าถามว่าเอ้ยถ้ารถผมเป็นระบบ DPF Toyota ตัวใหม่ๆถ้าสมมติว่าระบบมันทำงานขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือไฟหน้าจอครับมันจะมีรูปสัญญาณเป็นเหมือนเขม่าขึ้นมานะครับเป็นถ้อยเสียเขม่าขึ้นมาคือจังหวะช่วงที่มัน delete เนี่ยฮะจังหวะที่มันทำงานอยู่เนี่ยรอบเครื่องยนต์ถ้าคนใช้ระบบ Euro 5 อยู่อย่าตกใจรอบเครื่องยนต์ของ Toyota จะเร่งขึ้นมาอยู่ประมาณ 1,200 รอบถึง 1,300 รอบประมาณนี้ไม่ต้องไปกังวลครับเฮ้ยอยู่ดีรถเราแม่งรอบเครื่องเร่งเองได้ไงนะครับอันนี้มันกำลัง delete อยู่ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพอมันขจัดมลพิษออกจากท่อเสียเรียบร้อยเนี่ยล้างเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะปกติรอบเดินเบาก็จะกลับมาอยู่ประมาณ800รอบถึง850รอบประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครสนใจยังไงนะฮะติดต่อได้ทุกแพลตฟอร์มของ Arrtecutuner นะฮะกดดูเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับจะมีช่องทางการติดต่อที่สำคัญนะครับเบอร์โทรผมนะครับอย่า add ไลน์นะครับตอนนี้มัน add ไลน์ไม่ได้มีไลน์ให้แล้วนะครับ add ไลน์ add มาหาผมได้เลยหรือติดต่อทางเพจนะครับบ้านฟ้าได้เลยนะครับโอเคไปก่อนฮะสวัสดีครับ